สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเอาพระเหรียญอีกครับมาให้ดูนะครับ เป็นวันที่ อืม ก่อนที่ผมจะเอาพระไปส่งเจ้าของครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะเช่าไปแล้วนะฮะ นี่ก็คงจะไม่เห็นอีกแล้วนะ ผมแบบนี้ผมคงจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็มีแค่เหรียญเดียวนะนี่นะครับ นี่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นทองคำไหมนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าผมยังไม่ได้เช็คดูเลย ผมว่าจะเอาไปเช็คดูแต่ว่าท่านเอาไปก่อนแล้ว นี่ครับ ก็ท่านคนนี้คงจะมีบุญวาสนานะครับ ถึงจะได้มาเจอแบบนี้ ผมว่าจะลบออกแล้วนะ คลิปนะ นี่นะครับ อันนี้หลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับ ที่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ ถ้าทำผมจำไม่ผิดนะ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ เนี่ยครับ เหรียญแกะเป็นปีอะไรนะ สองสี่เก้าแปดเลย โอ้โห สองสี่เก้าแปดก็เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบปีนะ ใช่ไหม อืม เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อทองสุขวัดโหนดหลวงนะครับ ผมก็ขออนุญาตพี่นะครับ เอามาทำคลิปก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆแฟนคลับที่ติดตามผม โอ้โห นิ้วทำไมมันดำมาเลย ขออภัยนะครับ พี่ๆที่มาติดตามผมให้ให้เห็นพระแท้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ แต่ว่าโอ้โหผมก็ไม่อยากแกะเท่าไหร่ เพราะว่ามันใส่ยาก ใส่โคตรยากนะ เวลาใส่คืนนะ เวลาใส่คืนนี่ยากมากนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ยังมีห่วงห่วงเดิมของท่านนะนี่นี่นี่โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าพระท่านเป็นยังไงนะครับ โอ้ยเสียดาย อันนี้เสียดายยังไม่ทันไปเช็ค อันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ หลุด หลุดเลย พี่ท่านมาเหมาไปหมดเลย โอ้ อันนี้ก็จะไปแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ อันนี้หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ อันนี้คงจะเป็นเหรียญ เหรียญ เอ่อ เหรียญปั๊มนะครับ ปั๊มตัดฉีกนะครับ ส่วนมากเหรียญสมัยนั้นนะ สมัยอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นตัดฉีกเหมือนครับ เหรียญจะตัดฉีกนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญทองคำไหมอะไรแบบนี้ โอ้เดี๋ยว โอ้โห เล็บเนี่ยออกมาแล้วครับ นี่นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เหรียญพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับเหรียญรุ่นสองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีอีกเหรียญรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าเหรียญเหรียญที่จะที่เขานิยมกันนะครับ หากันเป็นเหรียญเหรียญอะไรนี้นะครับเหรียญรุ่นสองเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่เลยนะครับเราก็มาดูนะครับว่างานแกะครับเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเส้นหน้าผากสามเส้นนะ เห็นชัดเจน เราดูเนี่ยเห็นธรรมชาติของท่านนะสวยนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติแบบดูแล้วสบายตานะครับเห็นไหม เนี่ย ดูแล้วสบายตานะครับไม่เหมือนกับเหรียญแบบ ที่มันถอดออกมาแล้วดูไม่สบายตานะครับเห็นไหม ความคมชัดมันพอดีพอดีนะครับ นี่แหละครับเราต้องดูอย่างนี้นะความคมชัดจะพอดีนะครับแล้วก็ต้องเป็นงานแกะนะครับอันนี้เป็นงานแกะมือนะครับ แกะมือนะครับ handmade นะครับไม่ใช่เป็นแกะของ คอมพิวเตอร์อะไรนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีนะครับคอมพิวเตอร์นะ นี่นะครับ ให้เพื่อนดูนะครับเห็นไหม อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่ตัวหนังสือนะเห็นไหม เนี่ย พื้นเหรียญนะครับเห็นไหม เส้นขนแมวเต็มไปหมดนะ นี่ แบบนี้ถึงจะว่าแท้นะครับ นี่หลวงพ่อทองสุขนะครับแล้วก็ดูห่วงนะครับดูห่วงของท่านเห็นไหม จะเป็นแบบนี้แล้วก็นี่ครับ นี่เห็นไหมเนื้อเกินขึ้นมานะเห็นไหม ไอ้ที่ผมบอก สอนหลายครั้งแล้วนะครับที่ว่าเป็นเหรียญ เจาะเหรียญจะเจาะหูเหรียญจะเจาะยังไงนะครับ เจาะหูเหรียญนี่เข็มมันต้องทะลุ ทะลุนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เวลาเราเจาะนะมันต้องต้องต้องเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ เข็มเขาจะทะลุเลยนี่ เข็มจะทะลุ ไม่งั้นมันจะเป็นรูไม่ได้ เวลาเข็มจะทะลุนะครับเนี่ย เข็มทะลุแล้วมันจะมี มันก็ต้องมีรูครับเนื้อที่มันมันที่นี่เห็นไหมช่องว่างออกมาเนี่ย มันก็มา นี่เห็นไหมออกมาเป็นเนื้อเกินแบบนี้ นี่นะ ออกมาเป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ เนี่ยครับบางส่วนก็จะหลุดไปนะบางส่วนก็จะหลุดไปเลยแตกไปเลย เนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมจะมีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมนี่ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนื้อเกินไม่มีอะไรนะ ถอดแน่นอนครับอันนั้นนะ เหรียญปั๊มนะครับ อันนั้นต้องถอดแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวตัดเอามาดูก็ตัวตัดก่อนเลยนะครับมาตัวดูตัวตัดก่อน ตัดนี่จะตัดฉีกนะครับนี่ ต้องดูนะครับเห็นไหมตัดฉีกเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครับซูมเข้าไปดูก่อนนะ อันนี้ก็ดูยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีแสงนะครับเห็นไหม ตัดฉีกกันไหมครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นตัดฉีกนะเห็นไหม นี่แหละ อันนี้เขา อันนี้ผมว่าได้นะอันนี้ผมคิดผมว่าเป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทอง ฝรั่งเศสเขาจะเรียกกันว่าเออ ปลักกี้นะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอันนี้เขาเข็มนะลงมาเท่านี้เอาขึ้นคืน แล้วก็ที่เหลือที่มันขาดไปนะเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดนี่ เป็นเม็ดเม็ดนี่มันเป็นเอ่อ มันเป็นตอนมันฉีกไปนะฉีกเพราะอะไร เอ๊ะทำไมถ้าถ้ามีดมัน ตัดไม่ถึงจำไปหมดนะมันก็ไม่ขาดสิเหรียญนะ ขาดครับ ถ้าหาว่า ตัด แบบที่ว่าเอาที่ เครื่องลงนะครับตัวมีดนะลงมา ถึงนี้นะมันจะมีเนื้อเกินขึ้นมา แบบนี้แหละนี่ นี่เห็นไหมครับเนื้อเกินแบบแบบแบบนี้แต่ว่าจะมีน้อยกว่า มันจะมีเนื้อเกิน ถึงไงเขาต้องตัด มาถึงนี้ใช่ไหม เอาเครื่องลงมีดลงมาขนาดนี้แล้วก็ขึ้นคืน ไม่ให้ทะลุนะ แล้วก็ที่มันฉีกไปได้นะเพราะว่าอะไรความแรงของเครื่องครับเป็นสิบตันนะครับ เป็นหกตันเป็นสิบตันน่ะมันจะไม่ไม่ขาดได้ไงนะเห็นไหม นี่แหละ นี่เลยนะครับ เห็นไหมตัดฉีกตัดฉีกนะครับ ตัดแล้วมันฉีกออกเองนะครับไม่ใช่เรามามือฉีกนะ อย่างโง่นะ อะไรมันบอกว่ามึงฉีกเหล็กได้ ถีมันไปเลยนั้นน่ะ มันโง่มันเป็นลาแล้วมันมาบอก มาถามแบบ ไม่ดีเห็นไหมอันนี้โอ้โหอันนี้จะเห็นดีเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ตัดลงมาถึงนี้แล้วก็ขึ้นกลับขึ้นไปนะ เห็นไหมแล้วมันจะฉีกอีกเห็นไหม ฉีกแบบธรรมชาตินะเนี่ยเห็นไหมไม่เท่ากันนะเห็นไหม ฉีกแบบธรรมชาติเลยเห็นไหมไม่เท่ากันนะเห็นไหม เห็นไหม นี่แหละ พระที่แท้ๆนะครับนี่ตัวตัวไหนเนี่ยเอา มาดูที่ตัวหูเออตัวตัวรูหูนี่เห็นไหมเนื้อเกินท่านเห็นไหมเนื้อเกินท่านนะ นี่เห็นไหมเนื้อเกินต้องมีนะครับต้องมีนะครับเหรียญ เหรียญที่เจาะนะครับ ตอนนี้บางทีถอดมันก็ไม่ไม่เจาะเลยนะ เขาถอดออกมาแล้วเขาถอดออกมาแล้วใช่ไหมครับพี่เพื่อนเขาถอดออกมาแล้วเขาไม่เจาะ เขาไม่เจาะเขาไม่ต้องเจาะเลยเพราะว่า มัน กันที่ คนเขาจะมองได้ว่าเป็นของเก๊นะ แล้วเราจะมาสังเกตดูดูดูที่หูนะครับ หูนี่เห็นไหมรูจะเล็ก รูจะเล็กนะครับรูจะเล็กเอาเอาลองลอง ลองเอานี้ลองมาใส่ลองดู เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคเอา เอานี้นะเอาตัวที่ เข้าไหมนะ โอ้โหไม่เข้านะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเอาห่วงตัวนั้นมาใส่นี่ไม่ไม่เข้าเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา นี่นะเห็นไหม นี่ เอาห่วงของที่กรอบนะมาใส่ไม่เข้านะไม่ทะลุเห็นไหม มันจะเล็กมากมันจะเล็กรูจะเล็กมาก แต่ว่าเอาของของแท้ของเขามาทำเนี่ย อันนี้นะเห็นไหมอันนี้จะแท้นะเนี่ย อันนี้อันนี้ตัวเป็นห่วงของเขาที่ผมเอาออกไปนะอันนี้จะเข้านะอันนี้จะเข้านะ เห็นไหมอันนี้จะเข้าเลย เนี่ยเดี๋ยว ลำบากเลยนะครับ ผมก็ต้องทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นห่วงที่มาที่เดิมนะครับนี่ นี่ เอามาใส่นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆพอดีนะครับ เข้ามาได้พอดีเลยเห็นไหม ห่วงท่านจะอันนี้ผมเอาห่วงมาใส่ให้ดูนะเพราะผมจะอธิบายสักอันหนึ่งอย่างหนึ่งนะ เห็นไหมอันนี้เข้าได้ แต่นั้นเข้าไม่ได้เห็นไหม เพราะว่าห่วงมันใหญ่เกินไปมันพอดีพอดีนะครับต้องพอดี นี่เลยโอเคนะครับ แล้วก็ ของที่เลียนแบบออกมานะครับ ของที่เลียนแบบของเขาถอดออกมานะ รูตัวนี้นะครับ จะกว้าง ใหญ่กว่านี้เลย เหมือนกับว่า มันเป็นรูใหญ่เลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเลยนะครับ พระองค์ไหนพระเหรียญนะครับที่รูที่ใหญ่ๆนะ รูที่แบบว่าออกมา เพียงตัว นี่นะมัน เห็นไหมจะมีเนื้อเนื้อเยอะนะเห็นไหม เนื้อแบบนี้จะมีเยอะแถวๆนี้นี่นี่จากนี้มานี่จะมีเยอะ แต่เหรียญถอดนะ มันจะมีนิดหน่อยนะมันจะมีแค่นี้นะ ลงมาประมาณนี้แล้วอันนี้ก็เป็นรูเลยนะ เห็นไหมอันนั้นเหรียญถอดนะครับเหรียญถอด อันนั้นเหรียญถอดเพราะว่าเขาทำไม่ได้ เขาทำเขาต้องเขาถ้าเขาถอดนะ ด้วยที่เขาไม่อยากให้เห็นที่ว่าเราถอดออกมานะ ที่รูนะ เขาก็ จะเจาะให้มันกว้างเลย เจาะให้รูมันกว้างขึ้น ถึงจะไม่เห็นที่ว่าตัวที่ว่ามันถอดนะที่เนี่ย เห็นไหมครับอันนี้เราก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้กันไป ค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนไปนะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของท่านนะครับด้านหลังของท่านจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับนี่ เพื่อนๆสามารถแคปรูปแล้วก็ถ้าหาว่าไปเจอก็ลองพิจารณาให้ดูให้ดีนะครับ ว่าที่ผมพูดไปนี่มันเป็นไปได้ไหมจริงไหม ถ้าเรามีเหรียญแท้อยู่ในมือนะเราจะรู้เลยนะว่ามันแท้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเรายังไม่มีนะเราจะบอกว่าเอ้ย มันไม่เหมือนของเซียน <laughs> ของเซียนผมจะบอกผมของเซียนนะผมจะบอกให้เลยนะ รูตัวนี้นะ รูที่เจาะนี่กว้างเลย ของเซียนนะกว้างนะเป็นห่วงในตัวนะ นี่หัวรูของตัวหัวนี่ หัวนี่มันจะกว้างเลย จะกว้างกว่านี้ นั่นแหละปีนี้เลยไม่ต้องพูดเยอะ นี่แหละครับ อันนี้ก็ ด้านหลังของท่านนะจะเป็นยันอะไรอะไรตัวหนังสือของท่านนะนี่เราก็ดูเองนะ อ่านภาษาไทยไม่เป็นหรอก นี่ ก็นี่นะครับนี่เลย นี่พี่ครับพี่ที่เช่าไปนะ นี่พระของท่านเป็นองค์ดาราแล้วนะครับ พระของท่านเป็นองค์ดาราแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมสวยนะครับเพื่อนเห็นไหม ขนแมวนี่จะมีเยอะมากเลย นี่ นี่เห็นไหมขนแมวนะ นี่เลยนะ ส่วนมากที่ผมเห็นนะเพื่อนๆดูเลยนะ ดูเลยนะครับนี่ อันนี้พระองค์นี้สร้าง ประมาณปีสองพัน เอ่อสร้างตอนปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับเห็นไหม แล้วก็ องค์ ยี่สิบห้าพุทธพุทธศตวรรษ สร้าง เอ่อ ปีคล้ายๆกันนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเห็นไหม แล้วมันจะมีแบบที่ว่าตัวอย่างหนึ่งนะมันคล้ายๆกันนะ ที่ผมเห็นนะ เห็นไหมครับ พุทธศตวรรษของผม โทษนะ หายไป เดี๋ยวนะครับ เอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ เอานี้แหละ เอาอื่นไม่เห็น นี่นะครับที่มันมีลักษณ์เออสัญลักษณ์ของท่านนะ คนที่แกะน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับช่างเดียวกันนะครับที่แกะพระนะ พระองค์นี้กับองค์นี้ นี่ องค์นี้ อันนี้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับนี่ นี่นะ คนที่แกะนะผมว่าเป็นช่างเดียวกันนะ เพราะอะไรครับเขาจะมีสัญลักษณ์ของของท่าน นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้ กับองค์นี้คนเดียวกันแกะ ไอ้ที่มุมมองของผมนะ เพราะอะไรนะครับเพื่อนๆดูนะสังเกตนี่สังเกตดูเลยนี่ นี่ครับ ในตัวยันของท่านนะครับเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ในตัวยันของท่านนะเห็นไหมจะจะมีเนื้อเกิน เห็นไหมร่องๆนะแล้วร่องร่องร่องของท่านอ่ะ อืมไม่เห็นนี่นี่นี่เห็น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 นี่นี่เห็นไหมเออนี่จะเห็นดีกว่านะ นี่ ร่องของท่านนะนี่ในร่องนะ จะมีเนื้อเกินเห็นไหม เห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่นี่นี่บริเวณนี้เนี่ยจะมีเนื้อเกินเห็นไหม เนื้อเกินอยู่ข้างในนะนี่ครับ นี่เหมือนกันนะเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหม มันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะเห็นไหม เหมือนก็เป็นลายเซ็นของท่านนะนี่ ถ้าท่านจะทำก็ทำได้นะครับร่องแบบงามๆนะ เนี่ยแบบว่าไม่มีเนื้อเกินอ่ะผมว่าทำได้ แต่ว่าถ้าท่านคงจะทำแบบนี้ ตั้งใจทำนะ นี่เห็นไหม เพื่อนดูนะ เห็นไหมจะมีเนื้อเกินนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนื้อเกินอยู่ในเส้นของท่านอ่ะ แล้วจะมาดูยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เห็นไหมเหมือนกันไหม เห็นไหม เหมือนกันไหมเนื้อเกินที่ที่อยู่ข้างในนะที่อยู่ในเส้นนะเห็นไหม นี่แหละครับ สร้างยุคเดียวกันเองด้วย เกินก่อนกันก็แค่สองปีเท่านั้นน่ะ เห็นไหม ผมว่าน่าจะเป็นช่างช่างนี่เก่ง ช่างนี่ต้องมีชื่อเสียงแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเกินของท่าน น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของท่าน เป็นลายเซ็นของท่านนะ นี่ครับ นี่เลยเห็นไหม จะมีเนื้อเกินนะ เนี่ยจะมีเนื้อเกินนะเห็นไหมหลายๆส่วนนะเห็นไหม นี่แหละครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ ตอนนี้เรื่องที่ว่า ช่างของเขานะครับเป็นยังไงอันนี้เรามาดูที่เหรียญนะครับนี่เห็นไหม เส้นขนแมวนี่เต็มไปหมดนะ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น เห็นไหมตัวหนังสือของท่านนะเห็นไหม สาบส่วนของท่านจะคล้ายๆกันเลยเท่าๆกันนะเห็นไหม แต่ว่าเป็นงานแกะดูและสบายตานะครับนี่เห็นไหม แต่ที่ของปลอมที่ผมเห็นนะมันมันเหมือนกับ มันไม่เพียงพอกันอะบางตัวนะบางตัวหนังสือนะจะคมลึกกว่าเพื่อนเลยนะแล้วก็บางตัวนี่จะเบลอเลย มันต้องเป็นแบบนี้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาใกล้ๆก่อนนะ มันต้องเป็นแบบแบบนี้เลยนะเห็นไหม เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะ เสมอกันนะ เนี่ย ดูแล้วสบายตานะครับ แต่บางองค์ที่ผมเห็นนี่โอ้โหคมจัดเลยนะแล้วแต่ว่า เออหนังสือตัวอื่นนะจะเบลอ มันไม่ใช่แล้วนะมันถอดออกมาแล้วนะมันตั้งใจมาแกะใหม่นะ ส่วนตัวเท่านั้นนะครับที่แกะใหม่นะเนี่ย สวยไหมครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะน่าจะเป็นรุ่นสองท่านนะนี่นะ จำไม่ได้แต่ว่ารุ่นนี้แพงนะครับรุ่นนี้แพง นี่แหละครับ เราต้องมาดูนะครับ งานแกะงานถอนี่ไม่ไม่แย่ไม่ได้ยากนะครับ นี่ครับเราจะดูเห็นไหม เส้นอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับงานแกะงานถอเราต้องดูนะครับอันนี้มาดูที่ด้านหน้าเห็นไหม เส้นหน้าผากท่านจะมีสามเส้นเลยเห็นไหม ดูเหมือนท่านว่าโอ้โห สงบเงียบเงียบเลยนะเห็นไหม นั่งปิดตาเลยนะ สงบเงียบเลย อันนี้แหละครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ให้ดูนะครับว่าเหรียญแท้เป็นยังไงนะครับเพื่อน เหรียญแกะเหรียญถอดจะเป็นยังไงต้องเป็นแบบนี้นะครับเหรียญแท้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับ ต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดเส้นอะไรก็ต้องคมชัดนะครับสวยมากนะครับพระองค์นี้นะ ไม่น่าจะเป็นทองคำแต่ผมว่า น่าจะเป็นกระไหลทองอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ พี่ถ้าหาว่าพี่ได้มาดูนะ พี่ลองไปเช็ค เช็คดูว่าเป็นทองคำไหมเนี่ย ถ้าเป็นทองคำก็ผมก็ยินดีด้วยนะผมก็ดีใจด้วยนะ ผมก็ขอให้มันเป็นทองคำนะ ถ้าเป็นทองคำนะครับพี่ ราคานี่ พุ่งพุ่งเลยนะพุ่งนะ ต้องหลักล้านนะครับ ต้องหลักล้านนะครับถ้าเป็นทองคำนะ หลวงพ่อทองสุขวัดวัดตโนดหลวงนะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็เราก็เห็นเห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเห็นไหม เส้นหน้าผากนี่ท่านต้องมีนะครับสามเส้นนะ นี่เห็นไหม ถ้าไม่มีเส้นหน้าผากนี่เกนะครับ แล้วเขาจะบอกว่าสึกไม่ได้นะ เพราะว่าจมูกต้องสึกด้วยถ้าหากว่าเส้นหน้าผากไม่มีนะ ถ้าจมูกนั้นยังดีอยู่นะถ้าแล้วก็เส้นไม่มีนะเกเลยเพราะว่าส่วนมากเขาถอดนะ ถอดนี่เส้นจะไม่มีนะ เส้นจะไม่มีนะถ้ามีก็แบบไม่ไม่เห็นเลยนะแบบเกือบไม่เห็นนะ นี่เลยนะครับ ให้ดูนะครับเพื่อนๆดูเลยหลายๆมุมนะ นี่เลย นี่เลยนะครับ เราจะดูยังไงว่าพระแท้ไม่แท้นะ ผมก็ให้ดูแล้วนะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ท่านได้มารับชมนะครับแล้วก็ มา อุดหนุนนะครับยังไงก็ถ้าหากว่าพระสวยก็ คอมเมนต์บอกว่าสวยด้วยนะครับให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ก็ บางทีผมก็ ไม่ได้มาทำคลิปบ่อยๆนะครับ บางที มันก็ไม่มีเวลาบางทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมที่จะไปอยู่เมืองไทยนะ มันก็ต้อง เก็บของเก็บอะไรนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ที่ทุกคนที่ว่าได้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ